โอ้ยคือทอดอีแม่ดิ
คือหอดสังไม่ใหญ่ไง
โอ้เสียงรถไฟมากครับ รถไฟแล่นผ่านทง
ยาคายขี้กระตือกตายได้หน่อยในพานทอง
เป็นการเดียวแค้นของอาจารย์เนตตีครับ ศิลป์อาจารย์สมบัติศิลป์ล่ะ สะอ่อนอ่อนซ่อน เสียงพินเสียงแค้นพี่น้องฟังอยู่เมืองนอกเมืองหน้าอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ้านไกลบ้านไกล
อาบันนี้อวยมาทางฟังเสียงหล่อมเสียงล่ำฟังล่ำก่อนสมัยเก่าจากน้องอุ๋งอิ๋งบัดเนี่ย บุย ออเอออเอ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
เอาเนี่ย ก็ละอันกัน
เอามาฟัง
ช่วงนี้ขออนุญาตยกอ่อย่อคู่ให้พ่อแม่พี่น้องฟังสักก่อนกันละกันนะคะเด้อ โอละนอ
ซอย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  ไอ้หอดบอก
อาเรียจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง พระพุทธอยู่หลังพระธรรมอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางพระบางอยู่เก่าคุณพระอาจารย์เจ้าให้มาอยู่หัวใจ เอาแล้วจังว่ากุกุสันโธ โกนาคมโน กัสโกโคตโม
มากินจังหน่อยนะ
เอาแล้วจังว่า
อยากแตงโม
สีไอสี สีอริยาเมไตโย ล้วนแต่โนพุทโธ จงมาโปกมาบัง จงมากังมาเลือมหมอลำไว้
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย สาวสาวน้อยไปอยากได้ผัวตำรวจวันให้เขาเซิ่งจนตาสวดรู้จักว่ามันเป็นย่าม
สีก็ว่าซอย โอละนอ ย้อนพรซอยกันค่ะพี่น้อง โยซอยกันสะก่อนนะคะเด้อ
เอาว่าไปย่าเมียเอ๋ย
ละเม็นว่าเด้อชายละเม็นว่า เด้อชายสาธุเด้อข้าสิยอมไหวคุณผู้ทุกอย่างคุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก่าถวายไว้ใส่หัวตัวผู้ข้านางวรัตนาพรได้มาลำในงานเขาขึ้นวันนี้อย่าขัดของทำนองว่าทาเพราะพระอินทร์อยู่ฝ่ายมาปองซอยปองให้หมูยองลำกองเสียงดีธรณีน้ำสู้หมูมูนหุ่นอ่อเอาทั้งสอซับแปรแก่ซอยรัตนาพดผู้น้อยสิย่อไว้ใส่หัวสาธุเด้อผู้พทิศคนหัว คนหัวในแห่งคำก่อนผู้พสอนคนโอยานี้ไกลทางทางคุณเจ้าบิดาพ่อแม่เพื่อเลี้ยงมาแต่น้อยมาให้ซอยสู้ศาสนาผู้พันตาสโรสโรความธรรมาให้มาสู้มาปองซอยกันทั้งสิ้น อินทฟ้าเทวดาทุกอันที่เสียงหนูแต่ทอดไปเท่าทั่วถึงคนบางนั้นให้ได้จมน้ำหลังลัตนังทมังให้ซอยสู้น้ำโย คนผู้เขาขันเอาทุกทีธรณีหนักน้ำให้ไตใส่กัน คุณทุกท่านให้มาซอยมาชูให้มาดูมาลำซอยลำหรือก่อนก่อนลำใดลงไปทางเอือนก่อนลำใดลงไปทางเอือนแล้วเมื่อคืนสอดแจงยังมีลาท่าถอยท่าถอยยังมีลาท่า ถอย
ลมพัดสีบ่อยๆคนจอยของตรงพะโลงยา คอยชา
นี่คือลำผืนลำก่อนลำก่อนโบราณมาประยุกต์ใส่ดนตรีใส่กลองก็สิเป็นจังหวะก่อนประยุกต์ขึ้นไปอีกสักอาจารย์เมื่อกี้เนาะ
ว่า พอดีล่ะ
ฮะ
อีหลาล่ำก่อนประยุกต์คอยจะเป็นผู้ล่ำประตูประยุกต์หรอ
มันคนละก่อน
ว่ามันก่อนว่ากัน
เดี๋ยวเมื่อรุ่นไปเสียให้มาลำสิ่งลำแค้น